ก็มาพบกับ เจ้ายอดรักและทารา
เฮ้ย
เจอพอดีเลย
ตาย
เฮ้ยโอ้ยกูจำได้
เออ
โถนึกว่าใคร
ใคร
มึงใครอ่ะ
อ้าว ว่าพูดแล้วก็รู้ว่ากูเป็นใครเนี่ย
นึกไม่ออกครับ
เฮ้ยมึงจำกูไม่ได้เหรอ
ใครอ่ะ
นี่ไงกูไง
ใครใคร
ขอกรา
อ๋อ
บ ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น
โอ้ยฟังประจำกูอะ
การุณจากแฟนเพลง
โอ้นึกว่าใคร
อะไร
ชายเมืองสิงห์
เฮ้ย
บ้า
ใช่ที่ไหน
เวอร์ชันเวอร์ชันใหม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เนี่ยเพลงเนี้ยก่อนตายเลย
อ๋อ ใครอะ
ยอดรัก
ยอดรัก
เออ
แล้วนี่จำนี่ได้ไหม
จำผมได้ไหม
เนี่ยใคร
ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เอกลักษณ์
มันเหมือนเสียงคน
นี่
ร้องไห้
สันนิบาตลูกนก
ให้ใครใครเจ้าน้ำตา
เฮ้ย
ใครใคร
เพลงนี้ออกจะดังทำไมจะไม่รู้
อ่ะ
โอ้ยดังมาก
มีเข่า
เอาถูกต้อง
มีเขา
จมูกโด่งโด่งใช่ใส่หมวกมีผมเปีย
ใส่หมวกด้วย งา
เขาเป็นใคร
พี่โป
เฮ้ย
ไอ้บ้ามีแต่พี่เป้าไอ้ พี่สายัน
นี่นี่
นี่
ใคร
สอนเพชรสอนสุพรรณ
เนี่ย
สอนรามสิ
ใช่ไหมเนี่ย
เราทารา
อ๋อ
สักกลินจำได้หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้
ทารา อันนี้ ทายัน
จำได้เพื่อนสักกริน
เจอหลายปีแล้ว เป็นยังไง
ตอนนี้น่ะเราได้รับจดหมายแล้วพอเห็นจดหมายเลยรีบเก็บข้าวของมาหาเพื่อนเลย
ก็ดีจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ชอบ
เรียบร้อยเสื้อผงเสื้อผ้า
ดีครับ
ชอบหนวดจังเลย
ไม่ใช่เอ้ย
หนวดจักรจี้จัง
มันเป็นข่าวแพ้ <laughs> นี่
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวเจอตัวก็ดีแล้วนะเดี๋ยวจะพาทั้งสองคนไปเป็นทหารที่เมืองหลวง
ยอดรัก ยอดรักรักกัน
เออ
น่ารัก
แต่ว่าจะเข้าเมืองตอนนี้นะมันก็จะมืดค่ำแล้ว
แล้วไปไหนก่อนล่ะเพื่อน
เดี๋ยวไปบ้านเราก่อนไปพักผ่อนที่บ้านเราก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าก็เดินทางเข้าเมืองกันตกลงตามนี้
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
เราไว้เนื้อเชื่อใจ จะพาเพื่อนไป เป็นทหาร
เดี๋ยวเหมาวินไปเลย
จะก้าวหน้า ยืนนาน ไปเป็นทหารเมืองหลวง
ตัวของเรา ทางเรือ
หน่วยก้านใช้ได้
จะไปอาสา ออกศึก
โอ้โห
จะเป็นทหารสันดานฮึก
โอ้ฟิต เก็บเก็บ
เรื่องทำศึก อย่าห่วง
สุดยอด
จะเป็นทหารพันดุเข้าไป ทะลุ
เออ
ทะลว
ต้องแบบนี้ไปตามมา
ง
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชม